ทักทายเพื่อนสมาชิกนะครับเราอยู่ที่สนามพุทธมณฑลสายสามนะครับเป็นแล้วก็ผู้สูงวัยนะครับฝั่งเสื้อเหลือง เบอร์หกเป็นป๋าดุลนะครับเบอร์สี่นะครับเป็นป๋าธีระนะครับ ฝั่งนู้นเป็นเสื้อแดงเฮียเล็กคาแคร์ เสื้อเขียวเป็น ป๋าเตี้ยพระรามสามนะครับ เอาทักทายนะครับคุณเก้สูงยางเหนือสอพงศักดิ์นะครับ เอฟ ซี ป๋าเตี้ยนกคุ้มครับอ้าวขอบคุณครับ เอฟ ซี ป๋าเตี้ยมาแล้ว ป๋าดุลเปิดเอายกเอายกโอ้โหป๋าธีระเขี่ยดีนะครับ เอาทักทายเพื่อนสมาชิกทั้งสิบสองท่านนะครับเราอยู่ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันของแอดมินบัวขาวนะครับ แดดก็ร้อนเหลือเกินนะครับ ป๋าเตี้ยเปิดเอายกป๋าเตี้ยว่าไงมงมา ป๋าดุลยกเข้าไป ซันแบ็กไปเรียบร้อยโอ้โห สองต่อสองนะครับ ป๋าเตี้ยเปิดหัว เอาเฮียเล็กยกเข้ามาป๋าเตี้ยเอาโมงหน้าโอ้โหป๋าดุลเข้าไม่ทันนะครับ เสื้อสวยนะครับตะกร้อวัดดวงนะครับใส่เสื้อสีเขียวนะครับ ทีมงานตะกร้อวัดดวงนะครับ เอาเสิร์ฟมาป๋าดุลเปิดเข้าป่าเข้าดงโอ้โห เอาแล้วครับป๋าเตี้ย เอาเสิร์ฟมาป๋าธีระเปิดป๋าดุลยกเข้ามาป๋าธีระว่าไงโมงไปป๋าเตี้ยโอ้โห เอาเสิร์ฟป๋าเตี้ย เอา เอาเตะดีนะครับป๋าเตี้ยซันแบ็กมาโอ้โห สามต่อสองนะครับเอาเฮียเล็กเสิร์ฟมาอาทิระเปิดอาดุลยกเข้าไปป๋าธีระซันแบ็กไปโดนเข่าป๋าเตี้ยเรียบร้อย มงมาข้างหลังป๋าดุลโอ้โห สามต่อสองครับเอาเฮียเล็กเสิร์ฟมาเอาป๋าธีระเปิดแตกเอาแล้ว ป๋าเตี้ยพระรามสามกับเฮียเล็กขึ้นนำไปสี่สองนะครับ ทักทายทั้งยี่สิบสองท่านนะครับเราอยู่ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆแอดมินบัวขาวนะครับ เอาเสิร์ฟมาป๋าดุลเปิดเอายกป๋าธีระซันแบ็กโอ้โห ห้าต่อสองครับเอาเสิร์ฟมาเปิด เอายกเอาป๋าธีระซันแบ็กไปโอ้โห นะครับ ทักทายทั้งยี่สิบห้าท่านนะครับเราอยู่ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันของแอดมินบัวขาวนะครับอยู่ที่สนามพุทธมณฑลสายสามนะครับ เป็นสนามกลางแจ้งนะครับมีที่โล่งมีแค่สแตนกันแดดได้นิดหน่อยนะครับ เอาป๋าเตี้ยว่าไงปาดมาแล้วโดนป๋าดุลเกี่ยวออกโอ้โห ห้าต่อสองนะครับเอาเสิร์ฟมาเอาเปิด เอายกป๋าธีระซันแบ็กไปโอ้โห เอาป๋าแดงนะครับบอกคู่นี้ฟังทีมเยือนครับโอ้ ทีมเยือนตอนนี้แต้มไปได้ห้าแต้มครับเจ้าบ้านได้สอง ป๋าเตี้ยยกขึ้นมาป๋าเตี้ยว่าไงมงยอดเรียบร้อย ทักทายป๋าแดงอมรชัยนะครับ คู่น้องปื้มกับเจ้าจับก็แพ้ให้แก่เจ้าแซกกับเจ้าเพชรไปแล้วครับป๋าแดงในเหลี่ยมหลังเท้า เฮียเล็กเสิร์ฟมา เอ้าป๋าธิดาเปิดป๋าดุลยกเข้าไปป๋าธิดาเขี่ยไปเฮียเล็กเปิดโอ้โห สามต่อห้านะครับป๋าดุลเสิร์ฟไป เสิร์ฟออกนะครับ ห้าต่อสามนะครับเอาเสิร์ฟมาป๋าดุลเปิด อาทีระว่าไงซันแบ็กไป ออก เอาป๋าดุลเปิดเอายกขึ้นมาป๋าทีละมงไปข้างหลังป๋าเตี้ยเกี่ยวติด เอาแล้วครับป๋าดุลยกเข้าไปใหม่ป๋าทีละซันแบ็กไปเรียบร้อยมั้ง เรียบร้อยแล้วครับโอ้โห เสื้อเขียวถอดแล้วนะครับ ชาวบ้านทั้งสองคนนะครับป๋าดุลกับป๋าทีละถอดเสื้อแล้วครับ อากาศมันร้อนเหลือเกินครับ ผู้ใด เป็นยัง สามต่อหกนะครับ ป๋าดุลนะครับ เอาเซอร์ไปป๋าเตี้ย เอาเฮียเล็กยกไม่เข้าโอ้โหเอาแล้ว เอาเสียงเบามากนะครับป๋าแดงโอ้โหไม่ได้เปิดเสียงครับ อ่าโอเคชัดยังครับป๋าแดงชัดยัง เอาเสียงเสียงเสียงชัดยังครับ ปักโอ้โห แก้ไขดีนะครับป๋าธีระนะครับ บอกลูกพี่ ละแหน่เตะให้ลงสนามแหน่ครับนอนอยู่ไร่อยู่นาอ๋อ สี่ต่อหกเอาเสือไปเฮียเล็กเปิดหัวป๋าเตี้ยต้องเล่นเองนะครับ ปาดมาเรียบร้อย ชัดเจนนะครับขอบคุณมากครับเพราะทีผมลืมเปิดเสียงครับโทษทีครับ เพื่อน เอฟ ซี ทางบ้านก็ถ้าเสียงไม่ชัดหรือว่าภาพอะไรไม่ชัดก็แจ้งเตือนกันได้นะครับเพราะบางทีไลฟ์ไม่ได้รู้ว่ามันมันชัดหรือไม่ชัดนะครับ เอาโมงไป เอาแล้วครับ เอาแปะกลับมาเอา ป๋าดุลยกเข้าไปใหม่ป๋าธีระมงไปป๋าเตี้ยเปิด ยกป๋าเตี้ยว่าไงเขียวหยอดเอาเรียบร้อยโอ้โห นี่ดับความมันของตะกร้อชิงเงินรางวัลณสนามพุทธมณฑลสายสามหรือสนามโปทูล พุทธมณฑลสายสามซอยยี่สิบแปดนะครับซอยเจ้าพระยา ในเหลี่ยมแรกข้ามในเหลี่ยมผู้สูงวัยนะครับ ฝั่งป๋าเตี้ยกับเฮียเล็กก็ อายุก็ร้อยกว่าครับ ฝั่งนู้นก็ร้อยเหมือนกัน เจ็ดต่อสามนะครับป๋าธีระเปิดหัวป๋าดุลยกเข้าไป เอา เอาไป เสียแล้วครับโอ้โห สี่ต่อเจ็ดนะครับเอา เอาเสิร์ฟไม่ข้ามแล้วครับ ทักทายนะครับเพื่อนสมาชิกที่อยู่ในเพจนะครับทั้งยี่สิบกว่าท่านนะครับเอาป๋าดุลเปิดเอายกขึ้นมาป๋าธีระซันแบ็กมาโอ้โหเรียบร้อยแล้วครับ ฝั่งนู้นนะครับป๋าธีระมีลูกค่าคือลูกซันแบ็กนะครับ ฝั่งป๋าเตี้ยก็มีลูกฉาบฉวยหลายอย่างทั้งเขียวทั้งเต็มรอบทั้งหัวนะครับเอาป๋าเตี้ยยกขึ้นไปป๋าเตี้ยว่าไงเอาโมงยอดเอา ป๋าดุลเอา ซันแบ็กโดนเกี่ยวโอ้โห เอาแล้ว เจ้าบ้านมีเสียงเฮนะครับตอนนี้ มาเฮียเล็กเปิดเอาเฮียเล็กเปิดแตก เอาแล้วเป็นหกเจ็ดแล้วครับตอนนี้โอ้โห ไล่เข้ามานะครับหกเจ็ดนะครับ หกต่อเจ็ดนะครับ เอาเฮียเล็กเปิดเดิงเอายกขึ้นมาป๋าเตี้ยเขียวไปเรียบร้อย เจ็ดต่อหกนะครับเอาเปิด เอายก เตะออกนะครับโอ้โห แปดต่อหกนะครับ เอายกเข้ามา ซันแบ็กโอ้โหดีนะครับ เอาเสือมาเหียเรียกเปิดเอาป๋าเตี้ยว่าไงป๋าเตี้ยเขียวไป เอาเปิด ยกเข้ามาเอายกล้นป๋าเตี้ยโอ้โหป๋าเตี้ยยกล้นมาป๋าเตี้ยเปิดไม่ขึ้น หกต่อแปดนะครับเอาเสิร์ฟมาเอาเฮียเล็กเปิด ปัดโอ้โห เอาแล้วเจ็ดแปดแล้วนะครับตอนนี้ เอาเสิร์ฟมาเฮียเล็กเปิด ยก เอาแล้วแต้มเท่ากันนะครับแปดต่อแปด แปดต่อแปดนะครับเอาเสิร์ฟมาป๋าเตี้ยเปิด เอายก เอาแปะกลับไปป๋าดุลเปิด ป๋าดุลยกเอายกไม่เข้าโอ้โห ว่างั้น
ราคาไม่ถึงไม่ปกติแกตีอยู่
เอาละครับ แปดต่อแปดนะครับป๋าเตี้ยเสือไป เอาป๋าธีระเปิด ป๋าดุลยกป๋าธีระซันแบ็กมาโดนเกี่ยวเอาแล้วป๋าเตี้ยยังได้อยู่ มองไปข้างหลัง เอาป๋าดุลเปิดป๋าดุลยกป๋าธีระซันแบ็กมาเรียบร้อยโอ้ อย่างนะครับยังแต้มเท่าอยู่แปดต่อแปด เอาเสือมาป๋าเตี้ยเปิดหัว เอาเฮียเล็กยกเข้าไปป๋าเตี้ยหยอดโอ้โห แปดต่อแปดนะครับเอาเสือไปป๋าดุลเปิด ป๋าดุลยกเข้ามาป๋าธีระซันแบ็กมาเรียบร้อย แปดต่อแปดนะครับ เอาเฮียเล็กเปิด ป๋าเตี้ยโอ้โหเอาแล้วเจ้าบ้านขึ้นนำแล้วครับตอนเนี้ย
ป๋าเตี้ยคิดผิด กระโดดซับหัวดีกว่าเมื่อกี้เนี่ยถ้าโบก็จบแล้ว
มวยเก๋าเจอกันครับป๋าใช่ครับเป็น เอาแล้วครับ ฝั่งเฮียเล็กคาแคร์จับคู่กับป๋าเตี้ยฝั่งนู้นเป็นป๋าดุลจับคู่กับป๋าธีระนะครับ เอาทักทายป๋าเติมศักดิ์นพคุณนะครับ แล้วทักทายคุณ โชคชัยด้วยนะครับเอาธีระเปิดป๋าดุลยกเข้ามาป๋าธีระซันแบ็กมาโดนเกี่ยวป๋า โอ้โห เอาแล้วครับความมันบังเกิดอีกแล้วตอนเนี้ย อ่าเดี๋ยวบอกให้นะครับเจ้าโก้ดินแดนนะครับ บอกให้ฝากพี่ธีระหน่อยอ่าเดี๋ยวให้จบเกมก่อนนะครับ เอาเสือมาป๋าเตี้ยเปิดเอาเฮียเล็กยกเข้าไปป๋าเตี้ยปักเขาให้โอ้โห ม้วนแล้วครับป๋าเตี้ยม้วนแล้วครับตอนเนี้ย แปดต่อเก้านะครับเอาเสิร์ฟไม่ข้ามโอ้โห เก้าต่อแปดนะครับเอาเสิร์ฟมาอย่าเรียกเปิดเอาป๋าเตี้ยเขียวไป เอาโอ้โหยังถือว่าแก้ไขดีนะครับป๋าเตี้ย เอาเปิดป๋าดุลยกเข้ามา ซันแบ็กมาเรียบร้อย เก้าต่อแปดนะครับป๋าเตี้ยเปิด อย่าเรียกเอายกล้นนะครับ เอาว่าไงป๋าธีระโอ้โหเอาแล้วเจ้าบ้านขึ้นนำไปแล้วครับสิบต่อแปด
เสียงนี้ตะกร้อมันได้เกียรติป้าไปเบ้าเว้ย มันเกียรติสิบสามมันได้ตะกร้อ
เอาเปิดหัว เอายกเข้ามาป๋าเตี้ยซันแบ็กไปโอ้ป๋าเอาเอาเอาวิ่ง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  โอ้โหเจ้าบ้านทำอะไรก็ดีหมดแหละครับตอนนี้ ป๋าดุลเสิร์ฟมาเอาป๋าเตี้ยป๋าเตี้ยว่าไงปาดไปป๋าดุล โอ้แล้วครับทักทายนะครับยังอยู่กันในเพจแต่ก็ไฮไลท์มันของไอ้มินบัวขาวนะครับสนาม ป๋าปูทูนนะครับ เปิด เอายก โอ้โห ลูกลงนะครับ เอาเปิด เอาว่าไงป๋าเตี้ยเขียวปาดไปโอ้โห เอาป๋าดุลป๋าดุลว่าไงป๋าดุลยกเข้ามา ยกล้นเอาเอาแล้ว ป๋าธีระเตะเน็ตนะครับฟาวโอ้โห เก้าต่อสิบเอ็ดนะครับป๋าเตี้ย ฝั่งป๋าเตี้ยยังตามอยู่นะครับเก้าต่อสิบเอ็ดนะครับ
เขาเหลี่ยมตาซ่องตาปาเตี้ยแล้วก็เบิ่งเอาที่ลูกปืนเลยเขาเลี้ยวไม่เห็น ตะเวนมันซ่องตาเนี่ยสืบเป็นแหม่
เก้าต่อสิบเอ็ดนะครับเอาแล้วครับเอา มองไปข้างหลังเอาป๋าดุลยังเปิดติด โอ้โห
เห็นบอย ดีแล้วนะสืบดีแล้วทำไม่ได้เองอ่ะแต่ก็แทนที่จะเป็นแต้มตัวเองนะเมื่อกี้เนี่ย
ทักทายพิเชษหนูพิมพ์นะครับเอาโห เอาเสิร์ฟมาป๋าเล็กเปิด เอายกเข้าไปป๋าเตี้ย เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ โดนแง่งของป๋าเล็กเอามงไปเอาเปิดใหม่ ป๋าดุลยกเอาซันแบ็กมาโดนเกี่ยวป๋าเตี้ย เอายกป๋าเตี้ยว่าไงแปะไปก่อนป๋า เอาว่าไงป๋าดุลยกไป ซันแบ็กมาโอ้โหเรียบร้อย
เนี่ยเราเล่นที่จะอะไรนะ เนี่ย เนี่ยบอกหมอ เออบอกเนี่ยบอกเนี่ยไม่ได้โทษแม่มือนี่ โทษ เน็ตต่อ ร้องฟังไหนครับคุณ ไม่เคยพิชนะ ก็เอาไปทะเลาะแล้วเป็นปะล่ะ
เอาละครับ ยังไม่เกมนะครับ เอาเสือมาเฮียเล็กเปิดเฮียเล็กยกเข้าไปป๋าเตี้ยว่าไงปาดเอา เอาละครับป๋าดุลว่าไงป๋าดุลว่าไง โอ้โห เรียบร้อย จบเกมนะครับป๋าดุลกับป๋าธีระเอาชนะป๋าเตี้ยไปที่ สิบสองต่อ แปดนะครับโอ้โหอย่างสุดมันนะครับ จบไปแล้วนะครับ เป็นสนามพุทธมณฑลสายสามนะครับ จบไปแล้วนะครับป๋าเตี้ยแพ้นะครับ เดี๋ยวเข้าดูคู่ต่อไปนะครับสวัสดีครับ